วิธีทำกระโปรงต่อย้วยวงกลมนะคะ โดยที่ไม่ให้มีตะเข็บเลย ชิ้นนี้จะเป็นวงกลมวงเดียวนะคะ เราทำ pattern แล้วเนี่ย เรามาเช็ค เช็คตรงนี้ค่ะ ว่ากว้างเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่หงเช็คแล้ว ข้างหน้า สิบแปด ครึ่ง ข้างหลัง สิบแปด ครึ่ง รอบนี้ก็เลยเป็น สามสิบเจ็ด นะคะ รอบตรงนี้ค่ะนะคะ แต่จริงๆเนี่ยเราจะใช้แค่หนึ่งส่วนสี่นะคะ อันนี้คือเต็มวง สามสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เช็คยาว ยาวจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ แปด นิ้วกระเบียดนะคะ แล้วแต่เราจะกำหนดนะคะ ปกติเราจะยึดสะโพกเป็นหลัก แล้วก็วัดต่ำจากสะโพกลงมา ยี่สิบ เซนหรือ ยี่สิบห้า เซนนะคะ ไม่ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เซนนะ เดี๋ยวจะเดินไม่ออกนะคะ ถ้าจากวัดสะโพกลงมา ทีนี้พอเราจะทำเป็นวงกลมนะคะ วงจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือวงใน ส่วนนี้คือส่วนที่จะไปต่อกับกระโปรง ก็จะทำให้ไม่มีตะเข็บเลยนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาตรงนี้ค่ะ เราจะสร้างจากจุดนี้นะคะ เราสร้างแค่ส่วนเดียวพอ อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คือสอง อันนี้คือสาม และอันนี้คือสี่ เขามีสี่ส่วนใช่ไหมคะ เราจะสร้างแค่ส่วนเดียวค่ะ คือส่วนนี้ นะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยคือหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม ก็คือสิบแปดครึ่ง จากสามสิบเจ็ดเนี่ยเอาสี่หารก็ได้ค่ะ หรือถ้าสิบแปดครึ่งก็เอาสองหาร เอาสองหารนะคะ ก็สิบแปดครึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งก็จะได้ตรงนี้นะคะ เก้านิ้วกระเบียดนะคะ แล้วส่วนนี้ก็คือความยาว ความยาวของเราก็คือแปดนิ้วกระเบียดนะคะ เราก็นำกระดาษนะคะมาสร้าง มาสร้างวงกลม หาวงตรงนี้ค่ะ หาเสี้ยวตรงนี้ เก้านิ้วกระเบียด นำสายวัดตัวมาตั้งอย่างนี้เลยค่ะ เก้านิ้วกระเบียดนะคะ มากกว่าได้ แต่ห้ามน้อยกว่านะคะ ถ้าน้อยกว่าแล้วจะตึง ก็ประมาณหกนิ้วหนึ่งขีด อ่ะ เราลองวัดมาก่อนนะคะ ลองดูว่าถ้าหกนิ้วนะ จากริมกระดาษตรงนี้นะคะ กระดาษต้องเป็น ตรงนี้ต้องเป็นมุมฉากนะคะ แล้วจากวัดจากมุมนี้นะคะ วัดมาก่อนหกนิ้ว นิ้วนะคะ เราจะหาเส้นรัศมี อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารัศมีนะคะ หารัศมีก่อน ระยะห่างหกนิ้วตลอดแนว ดูว่าได้เท่าไหร่ ได้เก้านิ้วกระเบียดตามที่เราต้องการไหม อันนี้ได้เก้านิ้วครึ่งนะคะ โอเค คือมากกว่าได้แต่ห้ามน้อยกว่านะคะ แล้วก็วาด วาดวงลงไปเลยค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะ ทีนี้ก็ความยาวค่ะ ความยาวที่เราต้องการคือ แปด นิ้วกระเบียดใช่ไหมนะคะ อันนี้จะเป็นวงกลมที่ไม่มีตะเข็บเลยนะคะ เวลาเข้าก็เข้าเป็นวงกลมเลยค่ะ ทีนี้เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ ตัดออกเลยนะ ตัดพอดีเลยค่ะ ทีนี้เราก็นำผ้ามาวางค่ะ ผ้าเนี่ยเราจับเป็นสันทบนะคะ จับสันทบแล้วก็พับมาแล้ว อันนี้พี่หงพับมาแล้วนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็นำแบบเนี่ยมาวาง อย่างนี้นะคะ